วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่รายการ E-news by daradaily นะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะกุ๊กไก่แล้วก็พี่เพชรจ้าค่ะ
ใครบอกสองคนวันนี้เรามากันสามคน
ใครคนหนึ่งพี่เอา
นี่ข้างหลัง
เฮ้ยจริงเหรอ
ผีออกผีออก
ไม่อยากจะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเรามากันสามคนจริงค่ะเพราะณเดชน์ร้องไก่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปดินเนอร์กันค่ะในช่วงแบบ
ครับ ณเดชน์สำเพ็งเหรอ
ณเดชน์ส่งเพลงอะไรล่ะพี่
น้าเดชน้าเขาชื่อเดชสำเพ็งที่ขายโอนตินอยู่อะ
นะ ไม่ใช่นั้นมันช่างซ่อมโทรศัพท์ที่บ้านหนู
<laughs>
เอาล่ะแหมเอาล่ะวันนี้มาเจอเราสองคนอย่างที่บอกกันไว้นั่นเองนะคะทุกข่าวบันเทิงนะคะที่สามารถติดตามอัปเดตกันได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะทักทาย say hi กันได้ตลอดเลยนะคะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสอง หนึ่งแปดสามเก้า นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับเรามาสตาร์ทกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าครับกุ๊กไก่ได้ยินมาว่าข่าวของแพนเค้กช่วงนี้นี่เป็นกระแสมากเลยนะ
โอ้โห เป็นกระแสมากๆเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีละครเรื่องนี้ค่ะเธอกับเขาและรักของเราโอ๊ยตายแล้วพี่
จ๊ะ ชายที่เขาแลกลิ้นไง
น้ำตรงน้ำตาเอาพี่หนูอุตส่าห์บอกว่าไอ้งานเขาเป็นงานคุณภาพนะมีน้ำตรงน้ำตาร้องไห้แบบว่าฮือฮากันหมดเลยฉากแรกเลยที่ปล่อยไปแต่ว่าหลังจากที่ลาจอไปแล้วนะคะหลายๆคนค่ะยังติดกันอยู่ยังแบบว่าโอ๊ยอยากให้คู่นี้เนี่ยมารักกันนอกจอค่ะระหว่างคุณแพนเค้กแล้วก็คุณเป้อารักษ์นั่นเองค่ะ
พี่ชอบ นะ คนดูก็อินเกินไปมันแค่การแสดง
แหมพี่แต่ว่าเขาก็ดูเหมาะสมกันเหมือนกัน
ใช่เขามา แลกลิ้นกันนอกจอ
ไม่ใช่ให้เขามารักกันนอกจอ แต่ว่าคุณเป้นะเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าเขาไม่อยากรับงานคู่คุณแพน
เออเออ
อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดงานคู่เนี่ยนะจะดูเป็นการโปรโมทเรื่องความรักมากจนเกินไปอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับแต่ช่วงนี้เป็นจุดน่าสังเกตว่าแพนเค้กเนี่ยไม่มีละครเลยไม่เห็นในจอเลยนะเออใช่มัวแต่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปรับงานอีเวนต์แต่พวกนี้ก็ได้ตังค์เยอะสงสัยเก็บตังค์แต่งงานอยู่เนี่ย
อืม หรอหรอหายไปเลยใช่ไหม อืม ไอ้ไม่ใช่สิช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่างานละครงานละครอาจจะแบบก่อนหน้านี้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเราเห็นหน้าแบบเปิดไปตอนไหนก็เจอตลอดไง
อ่า ใช่เช้ากลางวันเย็น
เอาเอาไปว่ายังไงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแพนเค้กเนี่ยเขาจะพูดยังไงกับเรื่องนี้บ้างค่ะ
เห็นบอกว่าพี่เป้ให้สัมภาษณ์
ใช่
พี่เป้ <laughs> มีอะไรอีกแล้วคะ
ว่า ถ้าต่อไปเนี้ยมีรับงานคู่จะไม่รับแล้วกับแพน
จะไม่รับแล้วไม่ยินดีรับแล้ว
อืม
เบื่อตอบคำถามอะไรอย่างนี้
อ๋อ <chuckles>
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่คิวมากกว่าค่ะ มันก็ตามคิวเพราะว่าแต่เราเราทำงานเป็นคนละลายกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยคงไม่ได้มีอะไรแบบนั้นก็ตามคิวของแต่ละคนมากกว่าค่ะ
อืม อืมอืมแต่สำหรับแพนยังรับอยู่ไหมถ้าต้องออกงานคู่กับพี่เพชรพี่เป้
จริงๆก็ไม่ได้คือก็ก็ได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงแล้วแต่คอนเซปต์ของงานมากกว่าเราก็
อืม
จริงๆติดต่อมาเยอะไหมแพน
ปกติ
มี
ก็ไม่มีนะคะ
คนเชียร์ให้รักกันแบบนี้รู้สึกไงบ้างอึดอัดไหมหรือว่า
จริงๆต้องขอบคุณที่ติดตามละครมากกว่าค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณ โพลีพลัส และคุณนิดด้วยที่ที่เอ่อ มีทำให้มีแฟนๆติดตามอย่างต่อเนื่องรวมถึงกระแสต่างๆด้วยอะค่ะก็ก็เป็นกำลังใจที่ดีค่ะ
แพน แพนรู้สึกไงบ้างเหมือนกับว่าละครจบแต่ข่าวก็ยังไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยกันทำงานค่ะ สนุกดี สนุกดีอืม
เรากลัวไหมเหมือนกับพอแบบพอกระแสกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
งานแต่ละ คนแต่ละคู่ก็จะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับเกาะกระแสกระแสกระแสนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออมันก็ถือว่าเป็นการทำงานแล้วกันค่ะ คือเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ถ้ามีโอกาส คือถ้าเกิดเขาอยากได้เราไปทำงานแพนก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
อืมกับพี่เวียขอถามถึงนิดนึงยังได้คุยกันอยู่ไหมครับ
เออไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยแล้วหลังๆพอเลิกกันไปก็ดูห่างๆกันไปเลยพี่เขาก็ดูเงียบๆไปละครก็ยังไม่เห็น on air อะไร
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกค่ะ จริงๆแล้วมันก็พี่เวียละครเพิ่งจบไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทุกคนก็ต่างทำทำงานของตัวเองมากกว่า เราก็มีงานอีกหลายๆชิ้นที่ต้องรับผิดชอบกันนะคะ ก็ก็เป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืมเกี่ยวไหมเพราะเราเลิกกันแล้วทำให้งานพี่เวียดูน้อยๆลงแต่เรายังมีงานทุกวันโชว์ตัวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะแพนก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องเรียนด้วย แล้วก็เป็นทำงานก็เป็นถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ได้มีอะไรก็ทำงานตามปกติมากกว่าค่ะ
รู้สึกว่าพี่เขางานน้อยลงไหมส่วนตัวแทน
ไม่ต้องถามพี่ๆสิคะต้องเจอเยอะบ่อยกว่าแพนที่แพนไม่เจอเลยค่ะ
ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ก็ ทางเค้กก็บอกมาแล้วนั่นเองนะคะว่าสำหรับเรื่องราวที่พี่พี่เพชรจ้าสงสัยเนี่ยว่าเขาหายไปไหนเขาไม่ได้หายไปไหนนะช่วงนี้นี่ก็มารับงานในส่วนงานอีเวนต์เยอะไปหน่อยแต่สำหรับละครนะคะเราติดตามกันได้ค่ะกับเรื่องทวิภพมันเองถ่ายทำอยู่จ้าอืมใช่
เออ เออ เอาเหรอ ส่วนเรื่องงานคู่เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่นะก็ไม่ได้ซีเรียสรับได้แต่ต้องดูคอนเซปต์ของงาน
ค่ะ
ออกงานคู่กับพี่เป้ก็หนุกดี
โอ้ก็ก็ก็ดูแบบว่ามีงงมีงานอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ลองมาออกงานคู่กับพี่จ้าสิสนุกกว่า
จริงเหรอให้น้องแพนเค้กมาอยู่กับพี่อะนะ
ใช่ถูกต้อง
ตายแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดน้องเขาต้องมาอยู่กับพี่เนี่ยนะคะน้องอาจจะต้องหนักใจแล้วก็ต้องพาคุณแม่มาด้วย
นะ ทำไมทำไม พาคุณแม่มาทำไม
พาคุณแม่มาด้วยเอ้าก็ต้องมาสิ
สู่ขอสู่ขอ
สู่ขออะไร อ๋อตายแล้วให้คุณแพนเค้กเขาแบบว่ารับงานดีๆของเขาต่อไปกันเถอะพี่
งานพี่แล้วก็ดี
งานดีๆของเขาถ้ามาอยู่กับพี่อาจจะแบบว่าเออดีดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
อาม เรามาเข้าอีกหนึ่งข่าวดีกว่า
จ้า
ช่วงนี้นะครับข่าวของเรื่องคอนโดเนี่ยมันเป็นกระแสกันมาก
ทำไมหรอเขากำลังตอนนี้เขากำลังขายเขากำลังขายซื้อกันอยู่
รัชดาเนี่ยตอนนี้รถเยอะเลย
จริงเหรอเออเอกมัยก็มีนะ
ใช่ติดอาบอบนวดไปไหนมาไหนลำบาก
<laughs> ไม่จริงไม่เกี่ยวไม่ใช่ทำไมคอนโดทำไม
โอ้ย ข่าวนี้ข่าวนี้พี่พี่กิตศรีบุญเศรษฐ์
จ้า
เจ้าปลิงปากหวาน
ฉายาเขาฉายาของเขา
เฮ้ยมีข่าวว่ามีคนไปเห็นน้องคลีนางเอกน้ำตาลน้ำน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะ
น้ำตาลแดง
เออนะครับไปขึ้นคอนโดเขา
อุ๊ยคือตอนนี้นี่นะถ้าเกิดใครนะคะที่เหมือนแบบว่าอยู่
เออ
<laughs> อยู่เดินเดินไปไหนมาไหนคุณกฤษนี่นะเหมือนจะเป็นข่าวหมดเลยนะคะ
ต้องเป็นสิต้องเป็น
เพราะอะไรรู้ไหมพี่คือตอนแรกเนี่ยก็มีกระแสออกมาเบาๆใช่ไหมแต่หลังจากนั้นนะคะก็มีรูปค่ะมีภาพหลุดนั่นเองนะคะของทั้งคู่ออกมาตอกย้ำความสัมพันธ์ค่ะว่าเอ๊ะ
เพราะอะไร เออ
คู่นี้เนี่ยยังไงยังไงกันนะที่สำคัญเนี่ยมีคนแอบเห็นอย่างที่พี่เพชรจ้าบอกนะว่าว่าเขาไปขึ้นคอนโดคอนโดกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยพี่กิตเพิ่งเป็นข่าวกับน้องปิ๊งปิ๊ง
อ๋อ
ปิ๊งปิ๊งวันก่อนมาออกรายการพี่พี่สัมภาษณ์เรื่องพี่กิตเขาเขินๆนะ
จริงเหรอ
เหมือนมันเป็นเรื่องจริงเลย
อุ้ยผู้หญิงเขินแปลว่ามันต้องมีนัยยะหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะพี่อาจจะเป็นการเขินแบบอุ้ย
ในสมมติสมมติว่าเราสมมติพี่ถาม เรากับพี่กิตนี่จริงไหมครับ
เออไม่จริงอะค่ะ
เออแต่ลองถามพี่โสพี่เป็นปิ๊งปิ๊ง
เออน้องปิงปิงคะสำหรับน้องปิงปิงกับพี่กฤษนี่จริงหรือเปล่าคะ โอ้
อ้าวสคริปต์หักขาดเลย
ไปดูครี
เขิน คืออาการเขินมาก <laughs> อาการอาการเขินมาก
ไปดูครีดีกว่าว่าครีเขาขึ้นคอนโดกริดจริงหรือเปล่าปล่อยปิ๊งปิ๊งเวอร์ชันเทสจ้าไปเก็บก่อนดีกว่าครีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครี
อาการเขินครับมาเลย ครับ <laughs>
ค่ะ อ๋อเห็นแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครีก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนั้นเราบังเอิญเจอกันจริงๆอะค่ะแล้วก็ครีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบมาอะไรยังไงคือเหมือนกับว่าเออก็ไม่ใช่ครีคนเดียวนะคะที่มีภาพหลุดกับพี่กฤษครีก็มีความมีความรู้สึกว่า ตอนนี้เหมือนใครเข้าใกล้เขานิดนึงก็คงแบบว่าเออมีภาพหลุดหรืออะไรหรือว่าเป็นข่าวไปหมดอะค่ะครีคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะแล้วก็วันนั้นเราบังเอิญเจอกันจริงๆนะคะเรามีลูกค้าคนเดียวกันเป็นลูกค้าทำ organize วันนั้นครีไปหาลูกค้าคนเดียวกับเขานะคะแล้วก็ด้วยความบังเอิญเจอที่เดียวกันมาที่เดียวกันนะคะ
พอมีภาพออกมากลัวกลัวไหมคะว่าคนยิ่งแบบว่าเอ้ยยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่เคยมีข่าวมากลัวจะ
อ๋อครีไม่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 ได้กังวลเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าภาพก็คือภาพความจริงคืออะไรมันก็อีกอย่างหนึ่งอยู่แล้วนะคะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ
พี่พี่แล้วแต่ว่ามีคนเห็นว่าครีอะขึ้นคอนโดย่าน
อืมเอ่อ อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว <laughs> เออ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็รู้พอรู้ว่าค่ะว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนรู้ว่าค่ะรู้รู้ว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนใช่ค่ะ
แล้วมีคนบอกว่าเราไปตรงนั้นไปคอนโดนั้นด้วย
อะไรนะคะ
ไปคอนโดนั้นด้วย
เออมันเขาเรียกโอ้โหคำถามนี้มันลึกจังเลยอ่ะเพราะว่า อืมไม่ขอตอบแล้วกันเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่ารู้ว่าพี่กิตอยู่ตรงไหนแล้วกันค่ะ
ไม่ถ้าเกิดไม่ตอบมันมันก็เหมือนแบบเอ๊ะเป็นจริงหรือเปล่า
คือครีมีความรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยบางสิ่งที่เราพูดพาดพิงถึงคนบุคคลที่สามเนี่ยนะคะเอ่อแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะตอบอะไรเนี่ยครีพูดอะไรมากเนี่ยมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติคนคนนั้นนะคะแล้วก็เป็นการที่แบบว่าเอ่อไปพูดถึงอีกคนคนหนึ่งมากจนเกินไปครีพูดได้แค่นี้ว่าก็พอรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถามขนาดนั้นครีแบบว่าอันนี้ขอนิดนึงเดียวกันไม่ไม่ตอบดีกว่า
ตอบไม่ตอบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิตเอาทนายมาเหมือนงวดที่แล้วที่ชา
ยังไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คือประเด็น ประเด็นเนี่ยนะทำไมไม่ตอบคือไม่ตอบไม่เท่าไหร่แต่บอกให้เราคิดต่อไปนะคะว่ารู้ว่าคอนโดของคุณกฤษอยู่ตรงไหนรู้แล้วยังไง
<laughs> เออ เอาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกันก็รู้
จริงเหรอ
เออแอบพี่ยังรู้เลย
รู้เหรอหนูอยู่ไหน
ไม่รู้
เออ
แต่เรานมไม่ใหญ่เท่าคีถ้าเรานมใหญ่เท่าคลีพี่พี่จะพยายามจะรู้ให้ได้ว่าเราพักที่ไหน
มัน มันเกี่ยวกันตรงไหนคะพี่ขา
<laughs> มันเกี่ยวแต่ที่แปลกใจเนี่ยคือทุกวันนี้กรุงเทพมหานครอะไรนี่มันเล็กลงเรื่อยๆหรือไง
ทำไม
ทำไมมันบังเอิญบังเอิญบังเอิญไปขึ้นคอนโดเดียวกัน
คือเรื่องของเรื่องนะคะเรื่องบังเอิญมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะที่สำคัญนะคะเหยี่ยวข่าวหรือว่ารวมไปถึงนะคะหน่วยสืบราชการรักของเราเขาตาดีพี่
อ่า เหรอ อ่า เออเออ
ตาดีเขาอยู่ทุกที่เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในต้นไม้ด้วยเนี่ยเห็นปะ
มีตาแทรกเนี่ยเป็นตาเห็ด
อ้าว
ตาสปาแลตเลย
สับปะรดละกัน
ใช่
อยู่ทุกๆที่ค่ะดังนั้นใครทำอะไรที่ไหนนะคะต้องมีมันเป็นข่าวอย่างแน่นอนดังนั้นนะคะตอนนี้คุณครีก็บอกแล้วว่ามันเรื่องส่วนตัวส่วนตัวไม่บอกละกันว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นแต่แค่รู้ว่าอยู่ที่ไหนจ้ะเออ
เออ อ่าอ่าตอนนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกับข่าวพระนางช่องเจ็ดที่นี่ E-news ครับ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก